ทุกคนกินไข่กี่ฟอง เพราะว่าพี่จะเอามาหยอดในหลุมเนี่ย อืม ไข่เหม็นอ่ะ พี่ต้องล้างไข่ปะวะ ได้ไข่แล้วครับหนึ่งใบ รีวิวไข่หน่อยค่ะ ก็พี่ซื้อมานะครับไข่ พี่ไม่ได้ออกเองครับ พี่ไม่ใช่แม่ไก่ครับ บอกปะคนเรากินไข่อะไรเยอะแยะ ไม่ต้องดูหรอก ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องหรอก ทุกคนพี่ขอเวฟกุ้งก่อนนะ พี่ตีไข่เจียวเก่งมากเลยค่ะอ่ะมมสามมสี่มห้ามหกอ่ะ พี่ทำอาหาร แล้วแม่พี่อ่ะไม่ให้ทำแม่พี่ไม่ให้ทำอาหาร เพราะว่าแม่พี่กลัวกลัวพี่ทำบ้านบึ้ม กลัวพี่ทำบ้านบึ้ม แม่พี่ก็เลยบอกว่า อย่าทำอาหารนะลูกปารีส เพราะว่าเดี๋ยวมันจะระเบิดให้ดูกุ้งใกล้ๆใส่น้ำปลาก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะทำให้ไข่เนี่ยมันมีรสเค็มๆบ้างนิดนึง ขอหยอดน้ำมันก่อนนะ ไม่มีแปรงที่มันแบบเอาไว้ทาแบบทำไงอ่ะ เอียงเตาไง เราเทแล้วนะ เทแล้วนะ ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้นเพื่อนที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอพี่ภาวดีถูกยิง เดี๋ยวจัดจานให้สวยๆหน่อยนะ เอาผักมาใส่ด้วย ผักมันบูดทุกคน พี่ว่าผักมันเหม็นอะผักมันบูดทุกคนเห็นควันปะควันหายควายหัน เห็นไหมเห็นไหมมันมีควันด้วยอร่อยอ่ะ ขี้หมาอร่อยไหม <laughs> ขี้หมาเลยครับ นี่อุตส่าห์ตั้งใจทำไข่เจียวกุ้งเมื่อกี้